วันนี้ขอเสนอศาลพระภูมิยุค ห้าจี นะฮะศาลพระภูมิที่ขอเพียงสั่งมาส่งได้ทั่วโลกนะฮะนี่ไม่ใช่บ้านโมเดลนะฮะ built-in ก็ได้
ค่ะ built-in ได้ค่ะใส่เป็นตู้ทีวี
ไม่
ใส่เตียง มีสระว่ายน้ำอยู่ข้างหลังบ้าน แล้วใส่น้ำเข้าไปได้จริงๆใช่ค่ะ
อยากได้อะไรพี่ทำให้ได้หมด
อยากได้ชิ้นไหน อยากได้เฟอร์นิเจอร์ยังไงก็
ที่จอดรถ
ที่จอดรถมีค่ะ ที่จอดรถมีนี่
รถนะ
รถมีด้วยค่ะ แอร์ยังติดให้เลยค่ะ
งั้นต่อไปนี้ต้องมีเราเตอร์อินเทอร์เน็ตด้วยเนาะ
<laughs> ใช่
สิ่งเหล่านี้มันขัดต่อสิ่งที่เขาทำกันมาเป็นสิบสิบปีเนี่ยโดนกระแสทางด้านต่อต้านบ้างไหม
ทำไมศาลพระภูมิตายายเป็นแบบเก่าดีกว่าไหม น่ากราบไหว้มากกว่า อันนี้เหมือนไหว้โมเดลบ้าน บางคนก็จะเรียกเรียกหมอปลามาทุบ
โดนทุบยัง
นูทริเนติกส์ แลบรับผลิตและสร้างแบรนด์กาแฟ Functional Coffee กาแฟแห่งอนาคต สนใจโทร ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก สาม ห้า เก้า หก เก้า
นี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่KongStoryครับวันนี้ครับวันนี้มาหาไอเดียในการทำธุรกิจกันครับที่ใดมีปัญหาที่นั่นมีธุรกิจเสมอฮะวันนี้ขอเสนอศาลพระภูมิยุค ห้าจี นะฮะศาลพระภูมิที่ขอเพียงสั่งมาส่งได้ทั่วโลกนะฮะเราต้องขอบอกว่าเป็นศาลพระภูมิที่ไม่เหมือนที่ใดในประเทศนี้มาก่อนนะฮะคลิปนี้นะฮะเต็มไปด้วยความเชื่อและการตัดสินใจและใช้วิจารณญาณเป็นอย่างยิ่งนะฮะท่านใดเชื่อท่านใดชอบก็โปรดติดตามนะฮะวันนี้ครับต้องขอสวัสดีพี่นัทสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะคุณก้อง
เจ้าของธุรกิจนะฮะศาลพระภูมิเทวดาหรือชื่อภาษาอังกฤษว่า
The Angel Home บ้านเทวดาค่ะ
The Angel Home บ้านเทวดา นี่ไม่ใช่บ้านโมเดลนะฮะนี่คือศาลพระภูมิยุค ห้าจี นะฮะสั่งออนไลน์ส่งได้ทั่วโลกจริงไหมพี่
ถูกต้องค่ะ
ส่งที่ไหนบ้างครับ
ทั่วประเทศเราก็ส่งเอง ทั่วโลกนี่คือเราต้องส่งคาโก้ ออสเตรเลียส่งมาแล้วค่ะ แล้วก็มีประเทศเพื่อนบ้าน เขาก็จะข้ามฝั่งมาเมื่อก่อนตอนยังไม่มีโควิดเนาะ เขาก็จะข้ามฝั่งมารับที่หนองคายที่ที่ประเทศลาวใช่
อ๋อ ต้องขอบอกนะฮะบ้านเพื่อนๆมีศาลพระภูมิไหมมีศาลตายายหรือเปล่ามีศาลสักการะเทพยดาหรือไม่ถ้ามีนะฮะนี่คือความเชื่อที่เกิดขึ้นจริง
ถูกต้องค่ะ
ทำมาแล้วกี่ปีพี่
ทำมาแล้วห้าปีค่ะ
ทำมาแล้วหมดกี่ศาลครับ
ประมาณร้อยร้อยกว่าได้แล้วมั้งคะ
เป็นร้อยกว่าศาลนะความต้องการซื้อมากกว่าความสามารถในการผลิต
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะตอนนี้ผลิตไม่ทันค่ะ
ครับ ผลิตไม่ทันนะฮะออเดอร์วันนี้ได้ทีเดือนไหนครับ
ใช่ค่ะ ประมาณมีนาค่ะ
มีนาเผื่อเพื่อนๆดูเนี่ยเอาไปผลิตตามแข่งกับพี่พี่จะโกรธไหม
ก็ไม่โกรธนะคะ
พร้อมจะถ่ายทอดให้กับพวกเราต้องขอบคุณมากนี่พี่นัทนะฮะขับรถมาหาเราจากจังหวัด
ได้ค่ะได้ เชียงใหม่ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากๆเลย
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
นี่แหละฮะศาลพระภูมิยุค ห้าจี นะฮะโรงงานภูมิลำเนาอยู่เชียงใหม่แต่ออเดอร์ทางออนไลน์ส่งได้ทั่วประเทศ
ค่ะ
นี่กำลังไปส่งที่ไหนบ้าง
เพิ่งไปส่งนครสวรรค์มาแล้วก็กำลังจะไปส่งที่ชลบุรีค่ะ
ทุกอาทิตย์ทุกเดือนวิ่งรถอย่างนี้
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ถูกต้อง
อ่าวันนี้มาทำความรู้จักกันนะฮะอะไรคือความเชื่อเรื่องศาลพระภูมิครับ
ศาลพระภูมิเป็นเทพเป็นเทพที่ปกปักคุ้มครองรักษา
ครับ
บ้านหรือว่าหมู่บ้าน พระภูมิชัยมงคลชื่อเต็มเขาหรือเรียกว่าเจวิตซึ่งแต่ละหมู่บ้านหรือว่าแต่ละบ้านก็จะมีตั้งศาลพระภูมิอยู่คู่กับศาลตายายในไอตัวอย่างนี้เป็นศาลตายายนะคะ
นี่คือศาลตายาย
ค่ะแต่ถ้าเป็นพระภูมิจะเป็นเสาเดียว
เสาเดียว
สูงกว่าค่ะ
อ๋อ มีอยู่ทุกหมู่บ้าน
มีอยู่ทุกหมู่บ้านค่ะ
มีเพื่ออะไรนะครับพี่
เพื่อเป็นที่กราบไหว้
ครับ
สักการะบูชาขอพรขอโชคขอลาภ
นี่นะฮะ นี่คือรูปศาลพระภูมินะฮะ มีทั้งแบบที่เป็นไม้แบบนี้
แบบเป็น
แบบเป็นปูน แบบนี้
ค่ะแล้วก็
แต่ถ้าเป็นแบบของพี่จะเป็น
แบบนี้เลยค่ะ
อ๋อ ศาลพระภูมิต้องมีขาเดียว
ขาเดียวค่ะ
ทำไมอ่ะ
อันนี้เป็นความเชื่อมาแต่โบราณว่าเป็นเสาเดียวนะต้องเป็นศาลพระภูมิแต่ถ้าเป็นตายายจะต้องเป็นสี่เสา
ศาลพระภูมิมีขาเดียว ศาลตายายคืออะไร
เป็นที่เหมือนกับเป็นที่พักพิงให้เจ้าที่เจ้าทางที่ปกปักรักษาณที่แห่งนั้นอยู่หรือเป็นศาลตายายคือเป็นที่ให้บรรพบุรุษปู่ย่าตายายเหมือนกับวิญญาณนะคะมามามาอยู่มาอาศัยมาดูแลบ้านแทนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะกันทั้งหมด
ครับ อ๋อทำไมศาลตายายถึงมีสี่เสาพี่
เหมือนเป็นเสาบ้านนะคะเหมือนเป็นเหมือนกับเขาถือเคสว่าอ่าถ้าเป็นบ้านอย่างน้อยต้องมีสี่เสาขึ้นไป
เขาอยู่ร่วมกันได้ไหม
ปกติแล้วไม่รวมนะ <laughs> เขาจะแยกให้ค่ะค่ะอยู่คนละภพค่ะภพภพภพภูมิค่ะภพภูมิ
อ๋อ อ๋ออ๋อคนละภพแยกกันต้องขอบอกนะฮะนี่เป็นความเชื่อ
ใช่ค่ะเป็นความเชื่อ
นี่เป็นสิ่งที่วิถีคนไทยทำกันอยู่
ใช่ค่ะใช่
อ่ะ งั้นวันนี้นะฮะ มาติดตามนะฮะ ศาลพระภูมิยุค ห้าจี นะฮะ The Angel Home บ้านเทวดา อ่ะ
ถูกต้อง
มันคืออะไรครับพี่
มันคือศาลพระภูมิยุคใหม่ค่ะซึ่งเราวิวัฒนาการมาจากรูปแบบบ้านของคนสมัยโบราณแล้วก็วิวัฒนาการมาเรื่อยๆมาจนถึงแบบบ้านยุคปัจจุบันซึ่งเราคิดว่าถ้าเราได้อยู่บ้านสวยอ่ะปู่ย่าตายายเจ้าที่เจ้าทางก็น่าจะได้อยู่บ้านสวยเหมือนเราอันนี้คือความคิดของพี่
ครับ นี่เหตุเกิดมาห้าปีที่แล้ว
ใช่ค่ะถูกต้อง
ไม่มีใครทำ
ไม่มีใครทำเลยค่ะ
ไม่มีใครทำ พี่อยากได้ ไม่มีใครทำ แล้วทำไมพี่ถึงอยากได้อะฮะ
ใช่ค่ะ คือเรื่องของเรื่องคือเกิดจากความกลัวกลัวศาลพระภูมิแบบสมัยเดิมๆอะค่ะที่เป็นที่เป็นบ้านไม้เป็นทรงไทยเลยพี่พี่พี่กลัวเวลาเดินผ่านก็ก็กลัวพอดีตัวเองจะซื้อบ้านก็เลยไปหาแล้วมันก็ไม่มีก็เลยมาทำเองเลยค่ะ
ครับ ในเมื่อไม่มีใครทำ ก็ทำมันเองซะเลย
ใช่
ก็เลยเป็นที่มาของธุรกิจด้วย
ถูกต้องค่ะ
อ่า แล้วทำ อันนี้คือต้องบอก อันนี้คือศาล ไม่ใช่ศาลพระภูมินะ
ศาลตายายค่ะ
อันนี้ศาลตายาย
ใช่ค่ะ
มันช่างแตกต่างจากแบบเดิมจริงๆฮะมันเป็นยังไงครับ
แตกต่างอย่างสิ้นเชิงค่ะ
บ้านของพี่นะ อันนั้น
อ่าคือจากวัสดุที่เดิมๆที่เขาใช้ปูนแล้วหล่อใช้บล็อกหล่อซึ่งมันจะเหมือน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 กันหมดแต่เราทำเป็นเหมือนแบบโมเดลอะค่ะแต่เราใช้วัสดุที่คงทนทนแดดทนฝนมากกว่าคือย่อส่วนจากบ้านจริงลงมาเป็นพลาสเป็นพลาสวูดภายนอกหลังคาเป็นหลังคาบ้านจริง
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
single roof
หลังคาบ้านจริง single roof
หลังคาบ้านจริงเลยค่ะแล้วเราเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆแล้วก็มาย่อส่วนมาทำเป็นบ้านเทวดา
ครับผม อ๋อ ไม่มีรางน้ำฝนนะ
<laughs>
อ่ะ ข้างใน ข้างในยังไงต่อครับ
ปกติแล้วเราจะทำข้างในเป็นข้างในโล่งเพื่อที่เขาจะได้ใส่ตุ๊กตาตายายอะไรแต่แต่มีลูกค้าบางท่านให้เรากั้นห้องให้เรา
ครับ
built-in ยังมีเลยค่ะ
อ๋อ built-in ก็ได้
built-in ได้ค่ะ
เออ built-in นี่ใส่อะไรลงไปครับพี่
ใส่เป็นตู้ทีวีใส่เตียงกั้นห้องมีมีซิงค์ล้างจานมี
อาบน้ำ
ใช่ค่ะมีห้องน้ำอาบน้ำมีซิงค์ล้างจานมีเคาน์เตอร์ครัวมีโซฟาโต๊ะมีหมดเลยแอร์ยังติดให้เลยค่ะ
มีแอร์ด้วย
มีแอร์ด้วยค่ะ
งั้นต่อไปนี้ต้องมีเราเตอร์อินเทอร์เน็ตด้วยเนาะ
<laughs>
อันนั้นคือแบบที่ล้ำที่สุด ราคาเริ่มต้นกี่บาทถึงกี่บาทครับ
อ่า เริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่น บาทค่ะ พร้อมส่งพร้อมตัวฐานแบบนี้ เซตแบบนี้เลยค่ะ
อันนี้คือสี่เสา
ค่ะ แต่ว่าเป็นไซส์นี้ค่ะ ถ้า สองหมื่น บาท
อ่าสองหมื่นบาทคือไซส์นี้
ค่ะไซส์นี้รวมจานเนี่ยค่ะ สองอันนี้
อ่าอันนี้อ๋อ
เป็นเป็นหลังเล็กค่ะ
ยังไม่ได้กั้นห้องนะ
แต่ไม่ได้กั้นห้องค่ะ
กั้นห้องกี่บาทครับ
กั้นห้องก็เพิ่มอีกประมาณ พันสองพัน บาท
แล้วใส่ทีวีใส่โซฟา
ชิ้นละร้อยสองร้อยอะไรประมาณนี้ค่ะ
ร้อยสองร้อยพีคสุดเลยแบบเต็มที่เลย
คือราคาสูงสุดเหรอคะ
เออ
อยู่ที่หลังละ หกหมื่น บาท
หกหมื่นบาทหกหมื่นบาทนี่หลังเท่าไหร่
หลังประมาณนี้ค่ะ แต่เขาจะมีสระว่ายน้ำด้วยค่ะ <chuckles> มีสระว่ายน้ำอยู่ข้างหลังบ้าน แล้วใส่น้ำเข้าไปได้จริงๆใช่ค่ะ
อยากได้อะไรพี่ทำให้ได้หมด
ใช่ ที่ ที่อยู่ในบ้านคืออยากได้ชิ้นไหน
ก็
อยากได้เฟอร์นิเจอร์ยังไงก็ส่งมาเราทำให้หมด
ตั้งแต่ สองหมื่น จนถึง แปดหมื่น บาทอยู่ที่ขนาดแล้วก็
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
detail ใส่เข้าไป
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ่ะแล้วไงต่อเวลามาสักการะ
การตั้งศาลพระภูมิอันดับแรกเลยเรา
ครับ
เราต้องดูก่อนว่าของเราเป็นบ้านใหม่หรือบ้านเก่า ถ้าบ้านเก่าก็จะมีศาลพระภูมิเก่าที่ตั้งอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
เราต้องถอนศาลออกก่อน เสร็จแล้วก็ทำพิธีตั้งศาลใหม่ สักการะบูชาก็ ก็เหมือนการกราบไหว้ทั่วไป ก็มีไหว้ผลไม้ไหว้น้ำไหว้อะไรเงี้ย
อ๋อ และโมเดลแบบเนี้ยเขาจะทำเหมือนกับบ้านเดิมที่เขามีบ้านใหม่ที่เราสร้างเอาโมเดลนั้นไปใส่หรือจะเป็นแบบไหนที่ที่ที่ท่านอยากได้
ส่วนใหญ่ลูกค้าจะส่งแบบบ้านของตัวเองมาเลย ส่งมาให้ทำ ส่งภาพสี่ด้านมาให้พี่ แล้วพี่ก็จะ
ครับ
ย่อส่วนลงมาให้เป็นให้เป็นบ้าน
อ๋อ
ซึ่งมันจะเก๋ตรงที่ศาลพระภูมิกับบ้านเหมือนกัน
อ๋อ
อะไรเงี้ยค่ะ
ท่านจะได้จำไม่ผิดนี่คือนี่คือหลังของเราแล้วก็สั่งหลังของท่าน
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ น่าจะประมาณนั้นนะคะ
หรือถ้าจะผิดแบบได้ไหม
ได้ค่ะ ได้ บางทีก็ลูกค้าก็หาแบบใน Google แล้วก็ส่งมาให้พี่ทำก็มี
ใช้เวลาทำกี่วันถึงกี่วันครับ
อ่า สามวันถึงหนึ่งเดือนเลยค่ะ บางหลังก็ใช้เวลาลากยาวถึงหนึ่งเดือนที่รายละเอียดเยอะๆ
อ๋อ
อย่างที่ใส่สระว่ายน้ำใส่เคาน์เตอร์บางทีมี built-in มันก็ต้องนานหน่อยมันละเอียด
เอาแบบแปลกสุดเลยที่เขาขอสั่งมาเป็นความต้องการแบบ detail มากๆที่พี่ผลิตนี่เขาขออะไรครับ
ก็คือขอครบหมดทุกอย่างเลย คือกั้นห้องบันไดราวบันไดอะไรข้างในมือเหมือนบ้านจริงหมดเลย
ครับ
แล้วก็ใส่เฟอร์นิเจอร์เข้าไปแบบเฟอร์นิเจอร์เล็กๆจิ๋วที่เราสั่งมาจากเมืองจีนนะคะ
ฮะ
ก็ใส่เข้าไปให้ครบ มีสระว่ายน้ำ มีที่อาบน้ำจืดอะค่ะ ฝักบัวอะไรเงี้ยมีครบหมดเลย
ฝักบัว
มีคอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ด้านนอก
คอมเพรสเซอร์ก็มีนะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ ที่เขาให้ทำที่จอดรถมีค่ะ
ที่จอดรถ
ที่จอดรถมีนี่ บางทีก็มีที่จอดรถแยกมาข้างนอกก็มี
รถนะ
รถมีด้วยค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะใช้รถเนี่ยแทนวัวควาย สมัยก่อนวัวควายช้างม้าเขาต้องเอามาใส่ที่ศาลตายาย
ครับ
แต่ตอนเนี้ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ใส่กันละ เขาจะเปลี่ยนเป็นรถ รถบิ๊กไบค์ รถ รถ
บิ๊กไบค์
รถเข็นรถ ใช่ค่ะ มีเป็น
ฮะ
เป็นรถแทน
เพราะเราเป็นยุค ห้าจีเราต้องใส่ตอนตอนนั้น
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่นาจ๋าอันนี้ขอเป็นความรู้นะครับ
ค่ะ
ลูกค้าพี่ประมาณเป็นร้อยๆเจ้าแล้วใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาเป็นใครกันบ้างฮะที่สั่งศาลพระภูมิ
อ่า
ห้าจี แบบนี้ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยกลางคนขึ้นไป
วัยกลางคน
ค่ะคือวัยทำงานแล้ว คนที่มีกำลังซื้อ
ก็ต้องมีบ้านนั่นแหละ
ใช่ค่ะ คนแก่ก็มีค่ะ สั่งไปเซอร์ไพรส์วันขึ้นบ้านใหม่ของลูกก็มี
แล้วลูกลูกเป็นไงลูกเซอร์ไพรส์หรือลูกอะไรเนี่ย
ลูกก็ชอบ ชอบ <chuckles> ชอบค่ะโทรมาค่ะ
ลูกลูกชอบใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ บอก โทรมาบอกว่าสวยมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อย่างเงี้ยเราก็
อ๋อ และส่วนใหญ่คนที่เขาอยากได้เนี่ยต้องต้องเป็นคนคือหมายความว่ามีบ้านเพิ่งขึ้นบ้านใหม่เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นร้านก็มีค่ะ เป็นร้านอาหาร เป็นโกดัง หรือว่าเป็นร้านค้า เขาก็สั่งไปตั้งก็มี ที่ไม่ใช่บ้านก็มีค่ะ
ปกติสมมติถ้าเป็นร้านอาหารเนี่ยกับเป็นธุรกิจเนี่ยและอาคารจะเป็นบ้านแบบนี้หรือจะเป็นเหมือนอาคารที่เขามี
เป็นเหมือนอาคารที่เขามีเลยค่ะ
อ๋อเหมือนอาคารที่เขามีอ๋อ
ใช่ค่ะ
target group หมายถึงว่ากลุ่มลูกค้ามีทุกช่วงอายุ
ใช่ มีทุกช่วงอายุ ทุกธุรกิจ
ขอให้มีบ้านมีธุรกิจสามารถเป็นลูกค้าได้
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ๋อและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแต่มักจะมีคำถามฮะเวลาเราทำธุรกิจอะไรใหม่ๆไอเดียใหม่ๆเนี่ยมันจะมีคำถามตลอดเวลาครับพี่สิ่งเหล่านี้มันขัดต่อสิ่งที่เขาทำกันมาเป็นสิบ สิบปีเนี่ยโดนกระแสทางด้านต่อต้านบ้างไหม
โดนค่ะแรก
ครับ
ๆ โดนประมาณว่า เอ้ย ทำไมศาลพระภูมิตายายเป็นแบบเก่าดีกว่าไหม น่ากราบไหว้มากกว่า อันนี้เหมือนไหว้โมเดลบ้าน ก็จะมีคนกลุ่มนึงซึ่งเขา เขา เขายัง ยังไม่รับ แต่มันก็อยู่ที่ความคิดของเราอะเนาะ อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคล อันนี้เราก็ไปห้ามใครไม่ได้
ครับ
ซึ่งตัวพี่เองอะ พี่ชอบแบบเนี้ย คือมันอยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาของเรามากกว่า ว่าเราจะไหว้อะไร เราไหว้ที่อยู่ข้างใน เราไม่ได้ไหว้ที่
อยู่ข้างนอก
ที่ตัวบ้านนะ ตัวบ้านเราแค่เน้นความสวยงามเฉยๆค่ะ
ครับนั่นหมายความว่าพี่นัทกำลังจะบอกว่ามันอยู่ที่ความเชื่อและความชอบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะส่วนตัว
ถ้าเราเชื่อแบบไหนชอบแบบนั้น
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ครับแต่ทนกับกระแสยังไงบางทีมันใจมันอ่อนแอไงใจมันอ่อน
ไม่นะคะ ก็ ก็ ก็เรา เรา เราอยู่ในโลกออนไลน์นี่อยู่แล้ว เราเห็นอยู่แล้วว่าธุรกิจมัน มัน มันมีต่อต้านอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อ
บางคนก็จะเรียก เรียกหมอปลามาทุบ ยังมีเลย <chuckles> มีมี
ฮะโดนทุบยัง
มี ยัง ยังค่ะบอกว่าเนี่ยแบบนี้ต้องให้หมอปลามาทุบนะ
ฮะ
ขัดอะไรอย่างเงี้ย คือ คือเราก็ปล่อยเขาไปตามความคิดอะไรของเขาค่ะ
อ๋อ
เรา
เพราะนี่ก็เป็นธุรกิจของพี่ที่เกิดขึ้นจริงมาแล้วห้าปีแต่ที่สำคัญความเชื่อและความชอบนี้เป็นธุรกิจที่ทำไม่
ใช่ใช่ค่ะ ทันค่ะ <chuckles> ทำไม่ทัน
ฮะ สั่งวันนี้ได้
อีกสามเดือน <chuckles>
อีกสามเดือนนะฮะสั่งวันนี้ได้อีกสามเดือนก่อนจะจากกันฮะนี่ฝากไปยังถ้าเพื่อนๆอยากได้ศาลแบบนี้ไปสักการะติดต่อได้ที่ไหนครับ
The Angel Home บ้านเทวดาค่ะ เพจค่ะ
ถ้าอยากได้ไอเดียแบบนี้ไปทำธุรกิจบ้างติดต่อที่
ติดต่อโดยตรงที่พี่เลยค่ะ ค่ะ
ถ้ากล้าถามพี่เขาก็กล้า
กล้าตอบค่ะ
อ่าฝากไปบอกเพื่อนๆทุกคนหน่อยได้ไหมว่าขอให้ยืนหยัดต่อความเชื่อความชอบของเราเราสามารถเป็นธุรกิจได้บอกเพื่อนๆหน่อยครับ
ก็ยืนหยัดต่อความเชื่อของเรา ความชอบของเรา สามารถทำให้เป็นธุรกิจที่ทำเงินได้ค่ะ
และนี่คือธุรกิจจริงที่เกิดขึ้นที่ประเทศไทยของเราฮะที่ใดมีปัญหาที่นั่นมีธุรกิจเสมอนะครับและที่สำคัญความเชื่อและความชอบของเราถ้าตรงกันธุรกิจเกิดขึ้นได้เสมอครับ ส่งไกลสุดที่ไหนครับ
ที่เราสามารถไปถึงได้เราส่ง ส่งหมดค่ะ
ที่ใดมีถนนที่นั่น
ที่นั่นบ้านเทวดาไปถึงค่ะ
เทวดาโทรสั่งเองไหมยัง
เทวดาโทรมาสั่งเองยังไม่เคยแต่เทวดาเคยมาให้หวยแล้วค่ะ <laughs> ไปส่งบ้านลูกค้าที่นนทบุรีแล้วนกอะค่ะ
ฮะ โอ้โหเป็นไงฮะเทวดาให้หวย ฮะ
ที่ลูกค้าเลี้ยงไว้อะบอกเลขเลย ห้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้า
งวดนั้นเต็มๆเลยค่ะได้
เต็มเต็ม
ถูกเต็มๆมาสามตัว
เหรอ สามตัวเดี๋ยวอีกสองวันหวยออก
จ้ะได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โทรบอกเนาะ
เดี๋ยวโทรบอกนะฮะ
<chuckles>